สวัสดีครับผม เดี๋ยวนะครับเพื่อนพี่น้องวันนี้พามาเยี่ยมมารับชมพลายสมคิดนะครับนี่ ตาเราบอกว่า ถ่ายท้องนะครับ เราไปไหนออกไป ผูกตรงนู้นป่าหลังตรงนู้นครับถ้าไปก็จะอยู่กับ ไอ้พังพลอยนะครับพังพลอยยังอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับ <coughs> นี่ พามาเบิ่ง เล็กๆน้อยๆนะครับพลายสมคิดนะครับกับอาการถ่ายท้องนะครับ ตอนนี้ เหมือนอาการทันว่าแหละครับเขากินดินนะครับแล้วก็เห็นให้ท้องเขาเสีย นะครับตอนนี้ก็เลยกินต้นไม้ ส่วนมากอาหารนี่เขาจะบ่ค่อยกินเลยนะครับเขาจะกินพวกต้นไม้พวก รากไม้มากกว่านะครับเพื่อจะให้อุจจาระเขาแข็งนะครับแล้วก็จะดีขึ้นนะครับตาสอบถามกับตาเราเมื่อกี้ ตาเราบอกนะครับ พวกต้นไอ้พวกอาหารนี่ บ่กินเลยนะครับ ส่วนมากจะกิน ต้นไม้เป็นหลักนี่นี่แหละครับพลายสมคิดงาใหญ่งาสวย ตาโต เหมือนกับไข่ไก่ อีกหนึ่งเชือกครับที่งานี่ยาวเหลือเกิน นะครับ นี่ครับ <coughs> พวกอ้อยพวกนี้ก็บ่สนใจเลยครับ เห็นตาเราบอกว่าตาเราไปตัด ต้นไม้มาให้เขากินนะครับกินเปลือกกินงาไม้นะครับ สิได้หายนะครับ <coughs> โอ้ย เมื่อคืนก็ไปหาปลามานะครับรู้สึกว่าถึงน้ำหมอกหาลายเป็นหวัดอีกแล้วผม ก็คือพายเหลียวแทงเขานะครับ <laughs> คือพายเหลียวแทงเขา เคยให้อาหารเขาเขาจำผมได้เหมือนกันนะครับ หลายครั้ง พยายามวันนี้ผมเหมือนกัน เรื่องงานนี่ไม่ต้องพูดถึงครับสวยงามอีหลี ใหญ่ สวยนะครับสูงด้วย ดวงตานี่ เหมือนกับไข่ไก่เลยครับแต่ตอนนี้ ไม่สบายนะครับ ตอนนี้ยังมีอาการถ่ายท้องอยู่ ว่าง่ายคือท้องเสียแหละครับ สมคิดสมคิด เดี๋ยวเขาไม่สบอารมณ์เอา ต้อง ลบๆสักนิดนึงโอ้ยลมแห้งอีก สมคิดสมคิดว่าจะมาหาพังพลอยพังพลอยยังไม่ทันได้ออกมาเลยนะครับ พังพลอยอยู่ในป่าอยู่ ขอเหมือนกันจะขอนะครับเคยได้กินจากผมเลยนะ นั่นละกินใบใหม่ไปก่อนนะครับ เรื่องง่านี่สุดยอด บ่ค่อยนักปานใดนะผมว่า บ่ค่อยใหญ่นะครับได้แต่เลี้ยวเฉยๆ ตา ตา <laughs> ได้ไม่ยังมานั่นตา เขาให้กินเขาอีก โอ้นี่ ให้กินเขาเลยครับ ให้อ้อยกระบอกกิน นะครับเห็นบ่ครับ อ้อยเลยกระบอกกินนะครับ อีกจังมือหายตา สองสามมือ ผูกในปลาก็หายแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้กินแต่ ยอดใหม่เลย ยอดใหม่ก็เปลือกใหม่นะครับ เอาเริ่มกินแล้ว เริ่มกินอ้อยได้แล้ว อาการถ่ายท้อง นี่เบิ่งดวงตาครับไข่ไก่ พลายสมคิดงาใหญ่งาสวย ว่าจะมาหาพังพลอยพังพลอยยังอยู่ในป่าอยู่ <laughs> ตาพุดหายแต่ตาพุดไปทางไหน ตาพุดไปบ้านนะครับ เลยพามาเยี่ยมพลายสมคิดกันนี่แหละครับใกล้ๆสวยนะครับหุ่นดี เดี๋ยวก็หายเนาะ เอาไปผูกไว้หมองเดิมพุ่นบ่ตา หมองที่เคยลามหรือว่าจะเอาไปผูกบ่ได้
เมื่อเอาไว้นี่ มันกินมันจะออก
อ๋อมื้ออื่น เอาให้กิน พุ่น ดึงต้นไม้ต้นไหลเอา อืม สมคิดสมคิด
ช่วยเนี่ยกับที่สั่นออกไป
<laughs> แม่นอยู่ครับ
มาช่วย
อืม สวยงามสวยงามหุ่นดีนะครับตกมันยังตานี่
มันสับ
ตกอ๋อเอออ๋อตกแต่งานสร้างจักเดือนครับ
ตกสองเดือนกว่า
อืม สองเดือนกว่านะครับ สมคิดสมคิด แต่ดีถือว่าตกแป๊บเดียวบ่นานเนาะ บางโตสามถึงห้าเดือนก็มี
หกแล้ว
เออน่ะรถถังน่ะบ่ทันหายอยู่น่ะ <laughs> เป็นเด็กก็ตกรอบสองรอบสามแล้ววะน่ะ รถถังน่ะ เนี่ยครับพามารับชมอีกหนึ่งเชือก พลายสมคิดงาใหญ่งาสวย กับตะเหมือ ต้นไม้อันใดนะตา นั่นครับ
ต้นยังต้น
ต้นท่อนบ่
บัว
หรือหยัง
ต้นอะไร
ต้นอะล่าง
อืม
บ่มีใบผมเลยแนมบ่รู้ เออ
เอาเอาอันใบมันมากินตัว
บ่ เขาอ๋อมันเสาะด้วยเนาะ
เอออันนี้ต้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม้มันเจาะ
มันเสาะ นะครับไม้อะล่างที่ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับอ๋อตาเรา มาแต่ ต้นเลย รักษาเขาเป็นบ่ตา อืมนะครับนี่ภูมิปัญญา รักษาอาการ ท้องเสีย หรือว่าถ่ายท้องนั่นเองครับเขากินดินนะครับก็เลยเฮ็ดให้เขา มีอาการถ่ายท้องนะครับ บอกมากับตาอีกเขาหูอีกว่าเขาต้อง เขาอยากถ่ายท้องเขากินดินเลย <laughs> สุดยอดนะครับ เขาอยากถ่ายท้องนี่เขากินดินเลยนะครับ แต่ต้นไม้ต้นนี้นี่กินบ่ได้นะครับพี่น้องอาล่างนี่เอ้ย พันซาด นะครับนี่ แม้กระทั่งสร้างเขาก็ยังรู้นะครับบ่แตะเลยแต่ให้ดึงเล่น นี่โอเคแม่นบ่ตา แต่เรื่องกินนี่บ่แตะคือกัน รู้นะครับ เออเพราะว่าต้นไม้พวกนี้เมานะครับเฮ็ดให้เมาคนเมา ได้นะครับเป็นเม็ดเป็นหยังแม้กระทั่ง เผิ้งมาอยู่แบบซี้คนไปแห่นแบบซี้ยังเมานะครับ แม่พี่น้อง จากประสบการณ์จริงนะครับ เคยรู้นะครับ นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชม อีกหนึ่งเชือกกันมาเบิ่งอาการถ่ายท้องเขานะครับ นี่ นี่แหละครับ โอเคทริปนี้ก็ทริปเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปทางไหนต้องรอรับชมกันนะครับทริปนี้ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม